ข่าวด่วนค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุฟังให้ดีนะคะ ล่าสุดกรมกิจการผู้สูงอายุออกมาแจ้งในส่วนของผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ตอนนี้ให้ทายาทมารับเงิน สามหมื่น บาท จากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้แล้ว ซึ่งเรื่องนี้คืออะไรแบบไหนล่าสุดทางพม.ออกมาแจ้งชัดเรื่องนี้ประเด็นนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ว่าทายาทสามารถมารับเงิน สามหมื่น บาทจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้หรือไม่ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่องกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ล่าสุดในส่วนของกรมกิจการผู้สูงอายุออกมาแจ้งข่าวกรณีมีการแชร์ผ่านโลกออนไลน์ ถึงเรื่องของผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วให้ทายาทมารับเงิน สามหมื่น บาท จากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ล่าสุดตามที่มีการแจ้งข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นผู้สูงอายุที่มีการเสียชีวิตไปแล้ว ให้ทายาทมารับเงิน พม.ออกมาชี้แจงชัดเจนนะคะว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จไม่เป็นเรื่องจริง ทางพม.ชี้แจงว่าในการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดทำศพตามประเพณีตามโครงการสนับสนุนค่าจัดงานศพในส่วนของผู้สูงอายุตามประเพณีนั้นได้มีการดำเนินการตามประกาศของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีงบประมาณในการช่วยเหลือรายละ สามพัน บาทเท่านั้น ซึ่งคุณสมบัติก็คือเป็นผู้สูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย เป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เว้นแต่ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่ได้มีบัตร หรือว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนให้นายอำเภอและในส่วนของผู้อำนวยการเขตหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต ประธานชุมชนเซ็นรับรอง ซึ่งเป็นผู้ออกหนังสือรับรองสงเคราะห์ตัวนี้ให้ตามที่ประกาศฉบับนี้ได้มีการแถลงไว้ ส่วนเอกสารที่ต้องนำไปยื่นนะคะ มีดังนี้ใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้สูงอายุที่เสียชีวิต แจ้งได้ที่ที่ว่าการอำเภอหรือเทศบาลอบต.ส่วนระยะเวลาในการขอใช้ระยะเวลาตามกำหนดประมาณ หก เดือน และช่วยเหลือรายละ สามพัน บาทเท่านั้น ไม่ใช่ สามหมื่น บาทค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ